หลายธุรกิจก็มีการนำค่านิยม 12 ประการไปประยุกต์ใช้นะฮะวันนี้ผมมีตัวอย่างหนึ่งพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะครับว่าค่านิยมที่เขานำไปประยุกต์ใช้เนี่ยธุรกิจเองเนี่ยมีทิศทางเป็นยังไงบ้างนะครับที่สำคัญธุรกิจที่จะพาไปดูนะฮะเป็นธุรกิจที่รับจ้างผลิตคาร์ซีทของเด็กระดับโลกเลยทีเดียวนะครับไปติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณวนิดาเพ็งจันทร์จากนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเชิญครับ
ค่ะคุณเทพกิจคะตอนนี้ที่ฉันอยู่ในพื้นที่ของการผลิตเบาะรถที่นั่งในรถยนต์สำหรับเด็กของบริษัทดัสโก้นะคะซึ่งที่นี่เป็นบริษัทรับจ้างผลิตอุปกรณ์สำหรับเด็กและก็เบาะที่นั่งในรถยนต์ค่ะที่ได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์ชั้นนำจากทั่วโลกให้มาผลิตสินค้าจากที่นี่ค่ะ บริษัทดัสโก้นะคะก่อตั้งมากว่า 25 ปีแล้วค่ะซึ่งเป็นบริษัทรับจ้างผลิตหรือ OEM เพื่อการส่งออก 100% โดยส่วนใหญ่ส่งออกไปยังยุโรปและสหรัฐอเมริกานะคะกว่า 80% โดยมียอดขาย 800 ล้านบาทต่อปีจำนวนกว่า 2 ล้านชิ้นค่ะซึ่งแม้ในแถบภูมิภาคเดียวกันนะคะจะมีบริษัทรับจ้างผลิตสินค้าเด็กในแบบนี้หลายประเทศแต่ว่าและก็ยังมีต้นทุนต่ำกว่าไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนและก็เวียดนามแต่ลูกค้าก็ยังเชื่อมั่นในคุณภาพการผลิตสินค้าจากประเทศไทยค่ะเนื่องจากบริษัทใช้หลักธรรมาภิบาลนะคะที่ปรับมาใช้จากหลักค่านิยม 12 ประการเพื่อนำมาใช้ในการบริหารงานจนกลายเป็นโรงงานต้นแบบค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยค่านิยมสองประการเนี่ยเป็นพื้นฐานเป็นธรรมาภิบาลนะองค์กรไหนถ้าไม่มีเรื่องธรรมาภิบาล มันจะไม่เกิดความยั่งยืน สิ่งที่เราตลอดเวลา 25 ปีที่เรา ดำเนินธุรกิจมาเนี่ยเราก็ดำเนินเราก็ยึดมั่นในธรรมาภิบาลมาตลอด แล้วค่า 12 ประการเนี่ยมันเป็นข้อที่ ทุกองค์กรควรจะมีนะคือเนื่องจากสินค้าเนี่ยเราพูดถึงเรื่องคุณภาพของสินค้า ถ้าคุณภาพสินค้าต้องมาจากคุณภาพของใจความสุขจากพนักงานที่เราทำเนี่ยคือเราไม่ได้ทำมาจากเครื่องจักรเราไม่ใช้เครื่องจักรแล้วเดินเนี่ยเนื่องจากเราใช้คนที่เย็บนั้นคนที่มีความสุขก็จะสามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้
สำหรับปัญหาของสินค้าในกลุ่มนี้นะคะปัจจุบันมีการแข่งขันมากขึ้นค่ะทั้งคุณภาพและความปลอดภัยนะคะรวมทั้งค่าเงินที่ผันผวนก็ทำให้ธุรกิจนั้นกำหนดราคาขายยากค่ะซึ่งส่วนใหญ่จะกำหนดราคาซื้อขายล่วงหน้าประมาณ1ปีนะคะดังนั้นเพื่อพัฒนาให้สินค้ามีคุณภาพและสามารถที่จะแข่งขันกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเดียวกันได้นะคะบริษัทจึงต้องพัฒนาจุดแข็งด้วยการพัฒนาให้มีความแตกต่างชูจุดเด่นด้านการออกแบบและก็การผลิตสินค้าที่รวดเร็วค่ะ ซึ่งจากสินค้าในกลุ่มนี้นะคะ แนวโน้มในการส่งออกนั้นก็มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนื่องจากพ่อแม่ยุคใหม่นั้นมีความสนใจที่จะดูแลในเรื่องของความปลอดภัยกับลูกน้อยมากขึ้น ซึ่งการพัฒนาให้สินค้ามีความแตกต่างนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้ากลุ่มนี้ได้ถึง 10-30% ค่ะ ซึ่งในแต่ละปีนะคะ สินค้ากลุ่มนี้นั้นสามารถนำมูลค่ากลับเข้าสู่ประเทศได้มากกว่า 20,000 ล้านบาทค่ะ คุณเทพกิจคะ
ขอบคุณมากครับคุณวนิดาครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่ธุรกิจอื่นๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ